รับสิรับสิรับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับบ้านผม
191พูดครับ
ครับพี่บ้านผมอยู่เกษมสันต์ครับขอแจ้งเหตุด่วน
อือฮึได้ไม่ต้องห่วง
ตอนนี้มีโจรบุกเข้าบ้าน
เดี๋ยวเข้าไปตรวจ
อีกกี่นาที
แป๊บนะอ๋อ1 ชั่วโมงของถึงพอดี
ตอนนั้นกูตาย
น้องใจเย็นอย่าหยาบคาย
ถึงตอนนั้นจริงๆอ่ะกูตาย
อืมก็ได้ เดี๋ยวรีบเข้าไปตรวจ
เฮ้ย ปืนเนี่ยไม่ต้องแล้วนะ
ฮะ
ผมฝากซื้อน้ำเอามากวด
เนี่ยประชดประชัน พอคนรีบให้ก็ประชดกันจัง คนบุกเข้าบ้านไม่ระมัดระวัง ชอบมาลำบากพวกพี่ๆประจำ น้องต้องเข้าใจว่าที่นี่มีระบบพอมีคนโทรเข้ามารายงานความไม่สงบมันต้องเช็คมันต้องเช็คไม่ใช่รีบไปตะปบมันต้องเขียนเอกสารไม่งั้นนายพี่จะตบนะ
คือผมต้องทน
อืม
เฮ้ย พี่มันมาชั้นบน
อืม อย่าเป็นกังวล ระหว่างที่รอพี่ว่าน้องไปสวดมนต์
คือผมว่าผมตอนนี้ผมจะเป็นลม
ระหว่างที่รอพี่ว่าน้องไปสวดมนต์นะ มา พี่ขอชื่อจริง
นะ
พี่ต้องทำเรื่องในระบบ มันต้องอ้างอิง
ผมเข้าใจในระบบผมเคยทำสำนักพิมพ์แต่ถ้าพี่ช้าอย่างเงี้ยผมว่าผมโดนยิง
น้อง พี่แค่ทำตามขั้นตอน
โอ๊ยมาถึงจุดนี้ผมก็ยอม พี่จะเอาอะไรเอาให้หมดเลขบัญชีไปรษณีย์เลขภาษีอากร
อืม
ผมจักรพงศ์ติดลมบนพ่อชื่อเสือแม่ชื่อสาวส่วนชื่อเล่นปองปอน
หืม
1500163138900นี่เลขสับปกรณ์
เอ๊ะ น้องนามสกุลติดลำบน
แล้ว
นามสกุลทรงอิทธิพล
อ๋อพ่อขอผมไปต่างจังหวัดจริงๆแล้วเขาเป็นทหารเขามียศนายพล
โห น้องนามสกุลติดลำบน น้องนามสกุลติดลำบน มึงไปหยิบปืนรีบใส่ชุดเกราะให้เวลา30 วิไปสตาร์ทรถยนต์ครับ
เชี่ยอะไรวะงง มากันทั้งกรม เฮีย40 กว่าคน
สวัสดีครับ ผมหมวดวีมารายงานตัวพร้อมทำความดีต่อสังคม
นี่คือคนในโทรศัพท์
ครับ
เสียงมันมีความต่างระดับนะไม่ได้อะไรแต่ตะกี้ที่คุยกันทุกอย่างมันช้าเหมือนพี่หน่าจะหลับ
ผมแค่ทำงานตามลำดับ พอรู้ว่ามีโจรก็มาจับ เนาะ ถ้าไม่ลำบากช่วยบอกพ่อคุณหน่อยว่าจ่าวีได้จัดการแล้วเสร็จสรรพบริการดุจญาติพิทักษ์ราษฎร์ดุจครอบครัว
เชี่ย
เราตำรวจผู้กล้ากล้าประจบเพื่อสร้างตัวทำดีสามารถถ้าได้เลื่อนขั้นเราทำชัวร์เราเสียเลือดเพื่อชาติ ถ้าเป็นเลือดคนรอบตัว
บริการดุจญาติพิทักษ์ราชดุจครอบครัวเราตำรวจผู้กล้ากล้าประจบเพื่อสร้างตัวทำดีสามารถให้ได้เลื่อนขั้นเนี่ยทำชัวร์
เราเสียเลือดเพื่อชาติ
ถ้าเป็นเลือดคนรอบตัวนะ